โอ้แคะจนเป็นสามเหลี่ยมโบขนาดนี้เชียว มีใครในห้องนี้ที่ชอบใช้เล็บแคะเศษอาหารมั่งสารภาพมาซะดีๆ เลิกซะนะคะ อย่าหาทำเป็นการทำลายเหงือกอย่างยิ่งเลยค่ะ ตรงที่ฟันเราประชิดกัน มันจะมีช่องเป็นสามเหลี่ยม ซึ่งปกติแล้วมันจะเป็นที่อยู่ของเหงือกค่ะ ถ้ามีเหงือกตรงนั้นเพื่อนๆก็จะยิ้มสวย แต่ถ้าเหงือกตรงนั้นถูกทำร้าย แล้วมันหายไปร่นไปอ่ะ มันก็จะเกิดช่องสามเหลี่ยม ดูเป็นช่องดำๆ เหมือนคนฟันห่าง โดยที่แท้จริง ๆ แล้ว เขาไม่ได้ฟันห่างเลยนะ สิ่งที่ damage ฟันอีกอันหนึ่งที่คนชอบเอาไปแคะฟันก็คือสิ่งนี้หมอมัทเห็นนะเวลาคนที่แคะฟันเสร็จแล้วอะชอบคาบไม้จิ้มฟันไว้ในปาก คุยไปคุยมาก็คัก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 ก็แบบแยงเล่นน่ะเหงือกชอกช้ำนะคะ แล้วมันจะร่นหนีหายคุณไปในที่สุด เครื่องมือในการเอาอาหารออกจากซอกฟันที่หมอมัทแนะนำก็คือ Proxa Brush ค่ะ เวลาใช้ Proxa Brush ใช้อย่างเบามือ พอเศษอาหารออกแล้วก็แล้วกัน ไม่ต้องเอาไป มันจะทำร้ายเหงือกได้เหมือนกันถ้าเราใช้รุนแรงและมากเกินไป Dental Floss ค่ะ เพื่อนๆอาจจะแย้งว่า อุ้ยไหมซอกฟันใช้ยาก ใครจะไปพกไหมซอกฟันติดตัวไปร้านอาหารได้ จริงๆ แล้วตอนนี้เขามีวิทยาการใหม่ๆนะคะ เขาจะมีสิ่งนี้ขึงไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ไม่เหมือนอันละ 15 บาทนะ มันต่างกันตรงก้านค่ะ อันนี้จะสามารถโอบรอบฟันได้ ใครอยากรู้วิธีใช้ บอกว่าอยากรู้มา แล้วหมอมัทจะทำคลิปให้